มาพบกัน อีก และเอะเอะ
ใครตีโบ ฮัลโหลทุกคนใครตีโบอาแฮมม็อกบ้าง
Tower of Hell ในนี้ถนัดแน่นอนนะทุกคน อันนั้นไม่ใช่ในโทรศัพท์แล้วนะแต่เป็นในโทรศัพท์แม่ไม่ใช่ในโทรศัพท์พ่อ ทุกคนฟินฟินฟินกันอันนี้เข้าอันนี้เราเข้ารหัสเดิม นะทุกคน ทำไมทำไม มายา ทุก โอเคพรีเมียมค่ะ ติงติงตองติงตองติงตอง ติงนอง นองนอง ยองยี่ยองยี่ยอง ติงตองดียองดียองติงตองดิ้งดอง ดาบาดาดิ้งดองอะดิ้งดองเอ๊ะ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  จะมาเล่นแมปเดิมให้ดูกัน เชื่อว่าเชื่อเชื่อว่าเชื่อเชื่อ
แต่แม่งโคตรแหลก
เออไหนดูดิเพื่อนมันจะ เป็นอะไรไป
คอมเรามันกากเกิน
เพื่อนมันจับหนู เนี่ย ไม่มีหนูสักตัว อ่ะอ่ะ
แจม
หืม
เสร็จยัง
อืมอืม นี่ก็ เจออ่ะ มา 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 จับเลย จับดิ จับดิ
แจมเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จอีกนานเลย
แจมเสร็จยัง
อีกหนึ่งชาติค่ะ หนึ่งปีค่ะแม่ จะอึมอามารู้ ไว้น้องแมว จับน้องแมววิ่งได้ด้วย น้องแมวไปข้างนอกโลกน้องแมวกินหนูเลยน้อง เมียวเมียวเมียว เมียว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  เมียวเมียวเมียว เมียวไปเลยเมียว เมียวเมียวเมียวไปเลยเมียวเมียวเมียว เงี้ยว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  เข้ากรงไปนะลูกอย่าปั่น อย่าปั่นอย่าปัด อย่าปั่นอย่าปั่นคุณอย่าปั่นคุณอย่า
เกมเสร็จยัง
หนูกำลังอัด
เกมเสร็จหรือยัง
หนูกำลังอัดคลิปอยู่ ชึบ อืม
เกมเสร็จหรือยัง
แกมยังไม่เสร็จ
เกมเสร็จหรือยัง
แกมอัดคลิปอยู่แกมอัดคลิปอยู่
เกมเสร็จยังคะ
เอิมหนูกำลังอัดคลิปอยู่ค่ะ
เกมเสร็จยังคะ
สิบล้านปีหนูกว่าจะคืน แล้วนี่คือร้านอะไรอะทุกคน จะเจออะไร เอซาซี อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แมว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  น้องเคยรีเมียวหรือเปล่า
ไม่เคย
น้องแมวไปนะ โอเคจัดห้อง
กะ
ครัวไปเลย แมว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 น้องแมวมียากหรือเปล่า การพิซซ่า แกต้องการพิซซ่า คุณลุกก่อนคุณลุกก่อน แก แกต้อง แกต้องกิน ออกมาจากร้าน มาจากร้านทำไม ออกมาจากร้านทำไม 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 จะออกทำไม จะโกรธทำไมเรื่องแค่นี้เราไม่ได้หรอฮะ ฮะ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  อืมอืม แช่ไว้นั่นแหละ แกทำ แกไม่ต้องออกจากห้องฉัน แกมานี่มานี่
ทำอะไร เอ ฟ เค เหรอ ไม่รู้สิไอเก
บ๊ายบาย
ทำการ เอ เอฟ เค แล้วเราอยาก
ไม่ใช่แขนเป็นไรใหญ่จัง